ก็ตัวนี้เป็น Colorful iGame RTX 3070 นะครับ เป็นสีขาวครับ สวยงามพร้อมกับมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าผลที่ได้นะครับในการใช้งานมันลื่นไหลมัน smooth มากแค่ไหน
เอาล่ะ เรามาดูเรื่องของการตัดต่อวิดีโอกับไฟล์ 4K กันบ้างนะครับ Sequence 4K นะ อันนี้เรามาดูกัน แน่นอนว่ามันตัดต่อได้สบายครับ เราให้ดูเลยโปรเจกต์นี้คือใส่ CG อะไรพอสมควรนะ นี่มีเด้ง pop-up ต่างๆนะครับ ถือว่า โอ้โห สบายสบายครับ เนี่ย นี่คือ 4K นะ แล้วก็ขึ้น CG Pop up Playback ได้ลื่นเลยอะ
ตอนนี้เรามาทดสอบเรื่องของการเล่นเกมบ้างนะ ก็ประมาณนี้นะ Extra Ultra High หมดเลยอะทุกส่วนไปลองเล่นกันดูครับ นี่เห็นไหมตายเลยฮะ อ่ะ ก็ได้เห็นกันคร่าวๆแหละ สบายๆนะกับเกม Call of Duty Warzone ครับ 180 กว่าเฟรม เหลือๆเลย